ซึ้งจริงๆนะแล้วก็ทำแบบนิ่มๆนะที่สามารถที่จะสื่อประเด็นได้ไม่ต้องประกาศดังๆอ่ะอันนี้คือประเด็นคงจะมีทักษะไม่ใช่ทักษะทางเทคนิคนะทักษะในหัวใจ มันสามารถที่จะระบายออกได้สื่อกับเราได้ทำให้เราเข้าใจประเด็นจริงๆ
คือคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็มันเหมือนอยู่คนละโลกกันนะคะเราต้องหาวิธีที่เผยแพร่เรื่องนี้ออกไป
วันนั้นนะผมขึ้นมาที่มช.อาจารย์ก็พาผมไปที่สำนักขามป้อมแล้วก็มีการแสดงอะไรนะละคร มีการฝึกอบรมละครแล้วผมก็ได้ไปเห็น การแสดงละครของเขาซึ่งบ่งบอกถึงเหตุการณ์อะไรบางอย่างสามารถ บอกโดยที่ไม่ต้องบอกกับปากบอกโดยใช้รูปแล้วก็เป็นสื่อออกมาซึ่ง ทำให้เรารู้แล้วก็เราเข้าใจถึง เหตุการณ์ต่างๆบ้างผมจึงมีความคิดขึ้นมาแล้วก็ ผมอยากจะสื่อ เรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านผม ให้ออกมาข้างนอกผมจึงปรึกษากับทางอาจารย์ ก็จะมีการอบรมแต่ผมวันนั้นผมไม่สบายระหว่างการฝึกนี่รู้สึกว่าจะเป็น ได้สักครึ่งเดือนนะไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันแหละ พอดีผมก็ไม่ได้ฝึกอบรมกับเขาผมจึง ตอนนั้นผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็ได้แต่ดีสเลดผมก็ดีไปพิทั่วไปหมดเลยครับ
นะเป็นเพลงที่กล่าวถึงแม่โพสพแล้วก็พอดูภาพเนี่ยท่ามกลางเสียงสะอึกสะอื้นเนี่ยนะครับเสียงร้องไห้เนี่ยมันมีเสียงเพลงแห่งความหวัง นะมันมีเสียงเพลงที่บ่งบอกถึงความเชื่อศรัทธาในธรรมชาติมันเป็นบทสรุปที่สุดยอดของหนังเรื่องนี้ ภายใต้การบอกแบบซื่อๆของคนปกตึกบางกลอยครับ
กะเหรี่ยงเราปกติสร้างชุมชนที่ไหนต้องมียุ้งข้าวครับ แต่ยุ้งข้าวที่นั่นไม่มีหมู่บ้านของเขาอยู่กันยังไงอ๋อเป็นถูกจ่าสาอพยพลงมา ขยับอะไรก็ไม่ได้นะครับ คือบริเวณนั้นถูกปกครองด้วย ไม่ต้องพูดถึงอบต.อบต.ไม่มีอำนาจอะไรนะครับอำเภอไม่มีอำนาจผู้ว่าไม่มีอำนาจอยู่ภายใต้คำว่าอุทยานครับ เพราะนั้นหมู่บ้านที่นั่นถูกปกครองโดยอุทยานนะครับกฎหมายอุทยานเนี่ยไม่มีมิติของคนนะ มีแต่ป่ากับธรรมชาติอย่างเดียวนั่นก็คือถูกปกครองแบบนั้นจะไม่มีพื้นที่ของมนุษย์นะครับมีแต่สัตว์ป่าแล้วก็ธรรมชาติพันธุ์พืชนะฮะและก็การท่องเที่ยวของคนในเมืองที่จะเข้าไปยังไงประชดประชันนิดหน่อย เพราะว่าเจ็บปวดนะครับ
คนอยู่มานานแล้วแหละตั้งแต่หลายช่วงยุคคนแต่ร้อยปีแล้วแหละแต่คือขอตัดแค่ปี39ปี เก้านี้ก็ พวกผมอยู่บางกลอยบนนั้นก็มีเหตุการณ์คือ อุทยานก็อ้างว่า คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้อ้างว่าเราอยู่ต้นน้ำเดี๋ยวป่าหมดอย่างงู้นอย่างนี้เลยเขาก็บอกว่าถ้างั้นนะลงมาอยู่ข้างล่างซะเดี๋ยวเขาจะจัดที่จัดสรรอะไรให้ครบทุกคน พอ ปี39ลงมาปั๊บเนี่ยลงมาได้ประมาณ57ครอบครัวในช่วงนั้นน่ะ คนที่จะหลงคือจะเหลืออยู่ข้างบนน่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามผลักดันลงมาเรื่อยๆผลักดัน พอชาวบ้านลงมาประมาณสักช่วงระยะหนึ่งชาวบ้านที่ลงมาอยู่ข้างล่างเขาก็รู้แล้วว่าเขาอยู่ คือไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะ ช่วงนั้นน่ะไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะว่าเขาอยู่ก็เขาก็ไม่รู้จะไปทำมาหากินที่ไหนคือผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้พวกเขาได้ มีสิทธิ์แบบนี้